โอเคครับ หลังจากที่เราได้ปลามาเมื่อวานนะครับ คลิปที่แล้ว ก็วันนี้เราจะมาทำลาบปลากันครับ ก็เนื้อปลาสับเนื้อตะเพียนครับ สับละเอียด แล้วก็คั้นด้วยน้ำมะนาวครับ แล้วก็เอาไปคั่วให้สุก ก็ตอนนี้เตรียมไว้เรียบร้อยครับ ก็เครื่องปรุงง่ายๆครับ สไตล์เราครับ ก็ ก่อนครับผม จะเน้นเป็นเกลือครับ นิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวจะมี พริกครับเอาตามชอบเลยครับ ง่ายๆครับ โอเค ผงชูรสนิดนึงครับ ก็น้ำปลาร้าครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใคร ไม่กินไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็นิดนึง แค่นี้ครับ ก็มะนาวครับ มะนาวนี่เรายังไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าตอน ที่แรกเราคั้นเนื้อไปแล้ว ก็จะออกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวชิมนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมครับ ขาดเค็มนิดนึงครับ เราจะเติมน้ำปลาครับ เพราะว่า น้ำปลาจะช่วยมีกลิ่นของปลานิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ ใส่ผักครับ จริงๆถ้าเราทำลาบปลา มันจะได้2อย่างครับ ได้ต้มด้วย เพราะว่า ปลาที่เราแล่เอาเนื้อเราจะเอาไปต้มเป็นน้ำซุปครับ ก็เดี๋ยวผักเหลือไปใส่ต้มปลานิดนึง โอเคครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อย จัดใส่จานครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ มื้อเย็นวันนี้เราเรียบร้อยครับ ก็ตามคลิปครับ ก็จะมีนี่ครับ ลาบปลาครับ ตามสไตล์เราเองครับ ชอบเป็นไรทำแบบไหนครับ ก็จะเป็น ต้มครับ ต้มปลาหลังที่จะ แล่ออกจากเนื้อครับ ก็จะเป็นน้ำซุป ก็ส่วนตัวเล็กเราจะมาทอดครับ มีตะเพียนเล็กแล้วก็ ปลาหมอตะกรับครับ โอเคครับ กินข้าวมื้อเย็นกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ